ว้าว
อ๋อเหรอ
อันนี้คือที่หาบขายเหรอ
เมนูแรกของร้านนี้เลย อันนี้ผมให้ดอย
อันนี้อร่อย
พี่กายแกะให้แล้วหนูกินเลย
ตาหนูตกมาก
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
ดอยดอย
ยังไม่ได้กิน
แล้วกูเนี่ยดอย
ชุดเต็มมากต้องเต็มนะเพราะว่ามันเป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคนไทยเชื้อสายจีนคือวันตรุษจีน
ครับ
อวยพรหน่อย
ซินเนียจูอีซินนี่โคชาย ฮะ
ไม่
เหรอฮะ ซินเจียยู่อีซินนี่หัวชายเอาวันนี้นะที่เราจะไปกันเนี่ยก็จะเป็นร้านนะฮะที่ส่วนมากแล้วคนก็จะซื้อไปไหว้กันนะเป็นร้านเก่าแก่ทั้งหมดมีตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วยาวไปถึงนู่นเลย120 ปี เราจะมาดูกันเขาอยู่กันนานเก่าแก่ขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะชื่อเสียงมันเป็นความสวยหรือมันเป็นเพราะว่ามันเด็ด
หรือมันได ไป ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวนี่ไง ใต้แปะพี่กายนี่ไง หมวกมันเบี้ยวจับหมวกเลย
ฮิปฮอปฮิปฮอป ฮิปฮอป
นี่คือร้านที่หนูบอกคือร้านซาลาเปาไต้แปะเปิดมา40 กว่าปีพี่กาย
แล้วที่นี่ขายอะไรบ้างครับ เขามาเล่นด้วยน้อยมากเลยอ่ะ
อันที่ดังคือซาลาเปาใช่ไหมคะ หมูสับไข่เค็มเห็ดหอม
หมูสับไข่เค็มเห็ดหอม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองไส้หมูสับไข่เค็มเห็ดหอมจอมยุทธจอมยุทธ
ว่า
จอมยุทธอ่ะเอาลูกหนึ่งนะ ลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาลองดูกัน
ร้อนเหรอ
ร้อนบี้ดิ
อุ้ยร้อน
บี้มันบี้มัน โอ้โห
เราจะได้เห็นข้างในนะซึ่งข้างในเนี่ยแป้งนี่ถือว่าไม่เยอะเลยนะ
แป้งบางๆอ่ะ
แป้งบางๆไส้นี่เยอะมากข้างในจะมีไข่เค็มมีเห็ด
นี่นะกินแล้วนะ
พี่บอยว่าไงพี่ อุ้ยอ๋อไม่เป็นไร ขอชิมกัน
อาจจะพูดเบาๆแป้งบางแต่
แป้งหอมด้วยนุ่มหนืดเนี่ย
แต่ไส้หนูไม่ค่อยชอบว่ะอร่อยเหรอ
ไส้อร่อย หมูอร่อย หมูอร่อยมากหมูหมักอร่อยมาก
หนูอาจจะไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
มันพริกไทยมาก
แต่มันพริกไทยมันอร่อยมันหอมพริกไทยสำหรับฮารุอันนี้คือ
อันนี้คือของหนูดอยนะ
สำหรับกายให้เด็ด
ไม่ต้องห่วง
อะไร
หนูชอบแป้งเขาหนูเลยสั่งมาเพิ่ม อันนี้คือ25 บาทเหมือนกันมันคือไส้ดูนะ
เผือก
แปะก๊วย
โอ้โห
โอ้โห อันเนี้ย
แปะก๊วยแบบ2ชิ้นเลย
อันเนี้ยดูดีหนูเมื่อกี้หนูไม่ได้ไม่ชอบแป้งเขานะหนูชอบแป้งแต่ไม่ชอบไส้อันเนี้ยเดี๋ยวมาดู
อ่ะพอไม่เป็นไส้ที่ไม่มีพริกไทยจะเป็นยังไงใช่ไหม
อร่อยกว่าเยอะ
แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ชอบพริกไทยจริงๆอันนี้
เนื้อเผือกมันละเอียดแล้วมันกินกับอีเม็ดเหลืองอ่ะดี อันนี้อร่อย
อันนี้ผมให้หน่อย หมูสับผมชอบของคาวอันนี้ผมว่าแล้วแต่คนจริงๆ
แล้วแต่ชอบ
ลองว้าย4 รอบแล้ว5 รอบแล้วเนี่ย
คุณจอมยุทธเดี๋ยวจะพาไปร้านต่อไปร้านต่อไปเนี่ยเราจะได้กินของคาวถ้าตรุษจีนงานไหว้หรืออะไรเนี่ยมันจะต้องมีเมนูนี้เพราะเขาเชื่อกันว่ากินแล้วมันจะอายุยืนร้านนี้เนี่ยเปิดมา100 กว่าปี120 ปี
ร้อยเลยเหรอ
120เพลงได้ด้วยเอาดีๆ ตีลังกาหน่อยตีลังกาหน่อย
นับตั้งแต่เป็นร้านครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเหล่ากงเหล่าม่าก็จะเอาเหล่ากงก่อนหาบเล่ด้วยปลาดิบกับขนมจีบแต้จิ๋ว
อ๋อ
เอาเนี่ย
วันที่26เดือนนี้
วันที่ 26 เดือนนี้เนี่ยเทพเจ้าเนี่ยจะขึ้นไปรายงานว่าวันนี้
ไป report
ปีนี้เราทำเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
แล้วก็จะกลับมาไป report 4 วันแล้วก็จะกลับมาอีกทีหนึ่ง
ไป report 4 วัน จะมาเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงที่ไป report เราก็ต้องเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยอีก เพื่อต้อนรับกลับมา
เพื่อต้อนรับกับ เป็นความเชื่อนะ อ่ะกลับมาที่
อ่ะ
หมี่ซั่วก่อนจานนี้
ง่วงนอน
250 บาทอย่าเพิ่งจอมยุทธเล่นไปเยอะ
เล่นเยอะ
จอมยุทธปีนกระโดดจอมยุทธอย่าเพิ่งง่วง
ข้างนอกแดดร้อนมากผัดหมี่หยางโจว
จริงๆหมี่ซั่วเพิ่งรู้ ว่าเขาเป็นชื่อเรียกเส้น
เออ
ไม่รู้เหมือนเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่อย่างเงี้ยแต่เข้าใจว่าเมนูนี้เขาเรียกว่าหมี่ซั่วตลอดเลยไม่ใช่
เออ ไม่ใช่ ผัดหมี่หยางโจวต้องใส่ใช่ไหม
หนูกินแล้ว หนูใส่ไปแล้ว
นิดเดียว ปลามา
พริกไทยตามมือเพิ่ม
120 ปีในการทำผัดหมี่
หนูชอบมันแห้งหนูชอบ แห้งๆดี หนูชอบ
แต่ผัดไทยชอบแฉะ
ปกติชอบแฉะแฉะ
ผัดไทยชอบแฉะแต่นี่ชอบไม่แห้ง
นี่แห้งชอบเอองง
แปลก
อร่อย
ไงขอลองบ้าง
แต่ดูสีแล้วมันจืดนะ
จืด
สีดูเหมือนจะจืดมากนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน
อร่อย
อ๋อ
ห้ามกัด
ห้ามจับ
จะหนูช่วย
ต้องซื้อไปเลยกัดถ้าก็ตัดชีวิต
ไป ไปเลยไปเลย
กัดถ้าก็ตัดชีวิต
ผม
ไปเลย
ปล่อย
ไป นั่นแหละอันนี้อีกอันหนึ่งอีกนิดนึง
ใช่ครับโอ้โห คำนี้ประมาณ 1,300 ปี
ไง อะไรแปลว่าอะไร
เต็มปากมาก
เฮ้ยหนูชอบเส้นมันแบบอธิบายไม่ถูกแล้วเขาผัดมันไม่มันอ่ะผัดแบบแห้งๆอ่ะ
มันไม่มันแต่ว่าเส้นมันอร่อยเส้นมันมีความเด้ง
เส้นดีมาก
ถึงแม้ว่ามันเล็กมันมีความเด้งอยู่ข้างใน
วันนี้เราไม่พูดถึงราคาช่างมัน
เออ
แพง
อ่ะ
ปัดโทษคนนี้ไม่พูดถึงราคา
ไม่ มันก็ต้องพูดถึงราคา
ซื้อไปไหว้ซื้อไปให้เทพเจ้า
อ๋อซื้อไปไหว้ซื้อไปไหว้
อืม คุ้มคุ้ม
ได้ดี
เด็ด
แบบ
เด็ด
ยอม
อ๋อก่อนจะขึ้น
ว้าว
อันนี้ขนมจีบแต้จิ๋วสองอันเนี้ยครับเป็นที่อาเหล่ากงเหล่าม่า หาขาย
ไอ อ๋อเหรอ
อันนี้คือที่หาบขายเหรอ
เมนูแรกของร้านนี้เลย
สองอันนี้
สองอันเนี้ยครับ
<gasps> Amazing
เฮ้ยคนลุกคนลุกสาบานคนลุก
สูตร120 ปี
นี่นะฮะคือสูตรที่บรรพบุรุษพี่เขาเนี่ยคือ หาบเล่ขายเนี่ยก็คือขนมจีบแต้จิ๋ว
ขนมจีบสูตร 120 ปี
120 ปีและ ปลาดิบจีนก่อนที่จะมาเป็นร้านยิ้มยิ้มโหเมนูนี้
ยังไง
อยากลองมาก
กินแล้วล่าเริงไหม
อร่อย
ปลาจีน
แปลกแต่มันหวานนะคะมันคืออะไรนะคะ
ใช่มันเป็นซอสบ๊วยครับเหมือนบ๊วยเป็นซอสบ๊วยคือเป็นบ๊วยกอที่เราเคี่ยวเองถ้าไม่ชอบหวานทานไชโป๊
ถั่ว
เออนี่กินกับไชโป๊อร่อยมากเมื่อกี้หนูกินเข้าไปดีมาก
เอามาตัดอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
เหมือนน้ำจิ้มไม่ได้ไหมปลาหมึกย่างไหม
น้ำไม่เหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกย่าง มันคืออร่อยน้ำจิ้มหวานแล้วมีกลิ่นงาแล้วใส่ถั่ว
อืม
อันนี้เลย อร่อย
หอมหอมน้ำมันงามาก
เออ
อันนี้หวานจริงมีไชโป๊มีความเค็มเข้ามา
อร่อย
งานมงคลงานแต่งเขาจะชอบใช้ขนม
เพราะว่าอะไรคะ
อ่า
มันก็เหมือนกับความหมายเขาได้จีบกันได้อะไรกัน
มีคนมาจีบ อืมได้จีบกัน
ไอ้กินเยอะๆเดี๋ยวได้จีบกันละคืนนี้อ่ะนะ <laughs> กินกันเลยนะคะ
มันจะเป็นแบบว่าหมูสับล้วนๆไม่มีแป้งไม่มีความเด้งไม่มีอะไร
เออหมูสับรวนๆไม่แป้งมีความเด้ง
อืมจริง
มันคือแบบโบราณมันคือแบบ
อืม
สมัยนี้เขาจะมีใส่ความเด้งใส่แป้งใส่อะไรอันนี้เราก็คือเหมือนเดิมคงไว้แบบเดิมตลอดตั้งแต่วันแรก
จริง จริง
หมูสับ เลยอ่ะแล้วแบบเหมือนปั้นให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาวางไว้ที่แป้งแล้วก็หยิบขึ้นมาแบบตัดให้มันเป็นกลมๆแล้วหยิบขึ้นมาเฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยหนูซื้อร้านนี้ตั้งแต่หมี่ซั่วแล้วจ้ะ เขาไม่ต้องเอาอันนี้มาให้กินหนูก็ซื้อหนูให้เด็ดไปตั้งแต่หมี่ซั่วแล้วจบ
เด็ดอันนี้เด็ดทุกเมนู
อย่าเพิ่งอิ่ม
บอกใคร
บอกเถอะ บอกตัวเองไม่ไหวแล้ว
นี่ ตาตกแล้วเราอะ
ไม่ไหวแล้ว หนูจะตายแล้วตอนนี้
ตาตกแล้วเราอะ
ไม่ได้เราต้องไปเพิ่มของหวาน ไหว้เจ้าเราต้องมีของหวาน you know หวานเอ๊ะมันจะหวานหรือมันจะเป็นเค็มมันเอามารวมกันแบบ two in one อะ ถ้าเดินคนเดียวไหวป่ะเอาดีๆ
เมื่อกี้เดินมาแล้วคนเดียว
ตอนนี้คือบินไม่ขึ้นแล้วหุยร้านนี้เหรอ
หนัก
หุยดูดีมากพี่กาย
แต่
แต่เรา
เรา
จิ้นเสง
ไม่เอกเรา
แต่เราจิ้นเสง
แต่เราจินเสงแต่เราจินเสงสวัสดีครับ
ว้าย ดูดีมากช่วงตรุษจีนอย่างเงี้ยค่ะหนูจะต้องกินขนมอะไรคะ
ค่ะ ก็นมเปี๊ยะเอยจันอับเอยเข้าไปไหว้เจ้าอะไรพวกนี้กันนะคะ
ขนมเปี๊ยะเหรอคะที่นี่ดังเรื่องขนมเปี๊ยะปะคะ
เปี๊ยะค่ะ ดังดังทุกตัวเลยค่ะ มันอร่อยทุกตัว
จริงเหรอคะ
<laughs> จริง
เอาขนม
คือลูกค้าเขาจะชอบกันทุกตัวไง บางคนก็ชอบอันเล็กอันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไส้หวานไส้ฟักอะไรพวกนี้เขาจะชอบเอาไป
ไส้หวานนี่คือถั่ว
ถั่วมีถั่วหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไส้ฟักคือฟักโอ้ใหญ่มาก
เปี๊ยะ อันนี้คือถั่ว ปนฟักไงมันจะหอมอร่อยมาก
โอ้
ใช่ แล้วบางคนไม่ชอบฟักเขาก็จะมีไส้ถั่วอย่างเดียว ตัวนี้คือไส้ถั่วอย่างเดียวมีไข่ อันนี้ก็มีไข่
อันนี้ไข่ก้อนเท่าไหร่คะ
ก็จะ พวกนี้ละ100 เดียวกัน
ความเชื่อมีความเชื่อไหมครับสำหรับตรุษจีน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองผมหลายเจริญแล้วเดี๋ยววันนี้รุ่งเรืองมากแน่นอนเลย
เพราะว่า เปี๊ยะ <laughs> มันก็จะแบบมันจะพองขึ้นมาไงฮะ
อ๋อ
อ๋อ ไส้ถั่วฟักไข่
100 บาท
โอ้ยนี่รัชนนท์
อะไรไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
ไข่เค็ม
อ้าปากเลยเดี๋ยวหนูป้อน
โอ้ผมขออนุญาตชิมตรงนี้เลยนะฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้
ติด
แห้ง
เอากระดาษไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอชิมต่อ
ไข่แดงอ่ะ มันมาก หนึบมาก
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
เฮ้ยอร่อยมาก
แป้งคือกรอบ
อร่อยมาก ไส้ข้างในอ่ะมันละเอียดมันหัว มันเหนียว ไม่หวาน
ไม่หวานไม่หวานมากคือกำลังดี
หวานแต่ไม่หวานมากมันไม่เลี่ยนกินแล้วมันไม่เลี่ยนอร่อย
แป้งข้างนอกอะมันแบบ
กรอบ
กรอบกรอบกรอบแบบไม่แข็งอ่ะ
กรอบเฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อย
ดี
อันนี้ให้จริง
ให้
เด็ด
ร้านนี้นะคือร้านที่เราจะมาบุกกัน
วันแรกเลยนะเนี่ยประเดิม
เฮ้ยประเดิม
เหรอฮะ
ได้กินก่อนคน
เพิ่งทำเลยเหรอฮะ อ๋อได้ประเดิมเลยนะฮะทุกคนนี่เพิ่งขายนะขนมเทียนนะฮะ
หนูแกะให้มา
พี่กายแกะให้แล้วหนูกินเลย
ตาหนูตกมาก
แป้ง
อร่อย อร่อย
อย่าถอยหลัง
ไม่ร้อนเลย
น้ำตาตก
โคตรอร่อย อันนี้อร่อยมากแบบมันเหนียวมันหนืดมันนุ่มมันงึบมันงึบมันงึบอย่างเงี้ย
ดีอันเมื่อกี้ดีดีดิง เด็ดโอ้
อันนี้จะเป็นหวาน
อ๋อด้านนี้จะเป็นหวานด้านนี้ก็จะเป็นเค็มบอกเลยอิ่มมาก
หนูกินให้ก่อน
ข้าวเข้าไปด้วยรวมกันหลายอย่างจะได้
ต้องรวมหลายๆอย่าง ยังไง
อร่อย
ดีเหรอ
งงไปหมดทุกอย่างตอนนี้ในปากแบบอร่อยฝั่งเค็มอร่อยแบบอร่อยเลยหนูกินได้หนูกินได้หมดลูกเลยหนูพูดจริง
เชื่อเพราะตะกี้ดูกินเข้าไปแล้วดูแบบชอบ
ดีมาก
แต่ว่าสำหรับพี่กาย
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
หนูชอบอันนี้หนูให้อร่อยอ่ะหมดแล้วเหรอ
ยังเหลือร้าน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เสียดาย
ยังไม่อิ่มเลย
แม่เขาอุ่นให้กิน
และนี่นะคะก็คือเทปตรุษจีนนะของอร่อยเด็ดเข็ดด๋อย
ใช่ครับผมสำหรับปีนี้นะใครที่ดูอยู่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันขึ้นปีใหม่จีนนะคะปีหน้าปีนี้จะปีไหนๆก็ดูพวกเราต่อไปแล้วก็ใครยังไม่กด subscribe ก็ไปกดให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะ